เจริญสุข ญาติโยม ท่านสาธุชน ผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย รายการวิปัสสนากรรมฐาน ก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายเช่นเคย ก็เพื่อจะได้ น้อมนำธรรมะคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาสู่จิตใจของญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย เพื่อให้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจ แล้วก็น้อมนำไปไปเพื่อปฏิบัติก็จะได้เกิดความสุขความเจริญแก่ชีวิตสืบต่อไป ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย การที่ ญาติโยมผู้ฟังเนี่ยจะปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานได้ จะต้อง มีความรู้มีความเข้าใจ คือหมายความว่าจะใช้สติได้จะใช้ปัญญาได้ก็ต้องมีสติมีปัญญาก่อน ต้องเคยอบรมสติ ต้องเคยอบรมปัญญามาก่อน สติคืออะไรปัญญาคืออะไร ปัญญาคือความรู้ความเข้าใจ เกิดจากการได้ยินเกิดจากการได้ฟัง การพิจารณาการสังเกตการอบรม คือใส่ใจบ่อยๆ ฟังบ่อยๆนั่นเองเรียกว่าอบรม คือพูดคุยสนทนาบ่อยๆ จนกระทั่งมีความเข้าใจ รู้แล้วว่าปัญญาคืออะไร สติคืออะไร เมื่อรู้แล้ว ปัญญาเกิดก็รู้นะสติปัญญาเกิดก็รู้สติปัญญาไม่เกิดก็รู้ คือหมายความว่าถ้าสติปัฏฐาน ก็ระลึกรู้ในสภาพธรรมะ คือนามธรรมคือรูปธรรม คือระลึกรู้สีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเห็นได้ยินรู้กลิ่นคิดนึก มีอารมณ์เหล่านี้อยู่ในปัญญาหรือปัญญารู้ สภาพธรรมเหล่านี้เป็นสติปัฏฐาน ถ้าตกจากทาน ตกจากศีลตกจากสมถะตกจากวิปัสสนาก็เป็นอกุศล ตกจากวิปัสสนามาเป็นสมถะนั่นก็ยังดี ตกจากสมถะเป็นศีลก็ยังดี ตกจากศีลเป็นทานก็ยังดี ทานก็คือการให้อยู่เพื่อให้ ไปเพื่อให้พูดเพื่อให้ทำเพื่อให้คิดเพื่อให้ให้ด้วยกายก็ได้ ให้ด้วยวาจาก็ได้ ให้ด้วยใจก็ได้ ให้ธรรมะเป็นทานก็ได้ให้ อภัยทานก็ได้ให้ปัจจัยสี่ก็ได้ ในขณะที่คิดให้ อยู่เพื่อให้ไปเพื่อให้ทำเพื่อให้นี่แหละ เป็นอโลภะเป็นความไม่โลภเป็นการไม่ตนีเป็นการไม่หวงแหน เป็นอโลภะนะ เมื่อไม่มีความโลภความโกรธก็ไม่ตามมา คืออยู่เพื่อให้ ไอ้โทสะก็ไม่ตามมาเพราะไม่มีหวังอะไร ในขณะที่ เข้าใจว่าให้เนี่ยเป็นของดีเพื่อกำจัดความโลภความตนีความเป็นแก่ตัวเนี่ยก็เป็นปัญญา เนี่ยเป็นปัญญา ถ้าในขณะที่เป็นทานเป็นการเป็นเป็นในการให้เนี่ย ในขณะนั้นไม่มีโลภะไม่มีโทสะโมหะเพราะเป็นกุศลจิต เป็นจิตไม่โลภไม่โกรธไม่หลง ในขณะที่ มีเจตนาเว้นความชั่วทางกายวาจามีเมตตา นั่นแล้วก็ทำดีทางกายวาจา ทางใจนะเป็นกุศล ก็เป็นศีล เป็นศีล ในขณะนั้นก็ไม่มีโลภะโทสะโมหะเหมือนกันเพราะเป็นกุศลขั้นศีล ในขณะที่ระลึกได้ถึงคุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เมื่อเข้าใจธรรมะข้อใดข้อหนึ่ง จิตสงบจากโลภะ จากโทสะโมหะได้ เป็นสมถกรรมฐาน เป็นสมถกรรมฐาน บุญขั้นทานขั้นศีลขั้นสมถะมีบัญญัติเป็นอารมณ์ เจริญทานศีลสมถะในเพื่อ คลายความโลภความโกรธความหลงเพื่อเจริญความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงแต่ยังเป็นตัวตนอยู่เพราะว่า มีบัญญัติเป็นอารมณ์ แต่พอเป็นวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย เพื่อรู้แจ้งนามธรรมรูปธรรม เพื่อรู้แจ้งสภาพธรรมะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ละคลายความเป็นตัวตนสัตว์บุคคล โลภะโทสะก็เป็นสภาพธรรมะไม่ใช่สัตว์บุคคล อโลภะอโทสะความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงก็เป็นสภาพธรรมะ ไม่ใช่สัตว์บุคคลต้องละเหมือนกันคือละทั้งโลภะโทสะโมหะ ละทั้งความไม่โลภไม่โกรธไม่หลง ไม่เอาทั้งสองอย่าง ก็เรียกว่ารู้แจ้งสภาพธรรมตามความเป็นจริงแล้วก็ละคลาย ความรู้ขั้นนี้เป็นวิปัสสนากรรมฐานเป็นสติปัฏฐาน ไอ้ขั้นนี้เนี่ย จะเข้าใจได้ จะต้องศึกษาอบรม เรื่องทานเรื่องศีลเรื่องสมถะมาเข้าใจมาพอสมควร อบรมจิตอบรมใจมาพอสมควร อบรมปัญญานะมีปัญญามีความรู้ความเข้าใจมาได้ยินได้ฟังมาพอสมควร จึงจะรู้ได้จึงจะเข้าใจได้ ถ้าไม่มีพื้นเลยเนี่ยยาก ยากที่จะเข้าใจแต่ก็ไม่เหลือวิสัยถ้ามีความสนใจนะ ดังนั้นการพูดธรรมะกับคนที่ไม่มีพื้นไม่มีฐานธรรมะเนี่ย ไม่เป็นไม่มีปัญญาในธรรมะมาก่อนเลยนั้นน่ะ ยาก อ่อนใจ เพราะ เขาไม่เข้าใจในธรรมะเลยว่า ธรรมะคืออะไร สัจธรรมคืออะไรปรมัตถ์คืออะไร ในสภาพธรรมคืออะไร ไม่รู้จริงๆไม่เข้าใจจริงๆก็จะต้อง สนใจฟังต่อไปและญาติโยม ธรรมะคือสิ่งที่มีจริง ไม่ใช่สัตว์บุคคล เช่น สีเป็นธรรมะเสียงเป็นธรรมะกลิ่นเป็นธรรมะรสเป็นธรรมะ โผฏฐัพพะเป็นธรรมะเห็นเป็นธรรมะได้ยินเป็นธรรมะ รู้กลิ่นเป็นธรรมะรู้รสเป็นธรรมะ รู้โผฏฐัพพะเป็นธรรมะคิดนึกเนี่ยเป็นธรรมะ สิ่งเหล่านี้มีจริง จึงเป็นธรรมะ สีก็เกิดแล้วดับเสียงก็เกิดแล้วดับกลิ่นก็เกิดแล้วดับรสก็เกิดแล้วดับโผฏฐัพพะก็เกิดแล้วดับ เห็น ก็เกิดแล้วดับ ได้ยินก็เกิดแล้วดับรู้กลิ่นก็เกิดแล้วดับรู้รส ก็เกิดแล้วดับ รู้โผฏฐัพพะ ก็เกิดแล้วดับ คิดนึกก็เกิดแล้วดับ ไม่มีส่วนใดที่ อาจจะเที่ยง ยั่งยืนถาวรเลย นั่นแหละเพราะเป็นธรรมสภาพธรรมหรือเป็นธรรมะหรือเป็นปรมัตถธรรมนั่นเอง นั้นเข้าไปเห็นเข้าไปรู้แล้วก็สามารถที่จะละคลายตัวตน ละคลายความเป็นสัตว์เป็นบุคคลเป็นเราเป็นเขาได้ เมื่อเข้าไปถึงแล้วเนี่ย ก็จะได้ที่พึ่งทางจิตทางใจ เข้าไปถึงแล้วเนี่ยก็คลายทุกข์คลายโศกคลายเศร้าลงได้ตามสมควร เป็นสิ่งที่น่าสนใจญาติโยม เพราะว่าแนวปฏิบัติใด ถ้าเป็นไปเพื่อที่จะละคลายตัวตนได้เนี่ย เป็นสิ่งที่น่าสนใจ เพราะว่าจะทำให้คลายกิเลสได้ จนกระทั่งละคลาย ความยึดถือ ที่ยึดมาตั้งแต่เกิดจนกระทั่งแก่จนกระทั่งเฒ่านี้ได้ เคยยึดถือ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นเราเป็นเขา แต่พอฟังธรรมพอปฏิบัติธรรมปฏิบัติวิปัสสนาไปแล้วเนี่ย ไม่มีเราไม่มีเขา ทางตาก็ไม่มีเราไม่มีเขาทางหูก็ไม่มีเราไม่มีเขาทางจมูกก็ไม่มีเราไม่มีเขาทางลิ้นก็ไม่มีเราไม่มีเขา ทางกายก็ไม่มีเราไม่มีเขาทางใจก็ไม่มีเรา เพราะอะไรเพราะว่าสีก็เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทางตาไม่ใช่เขาเสียงก็เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทางหูก็ไม่ใช่เขา รสเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทาง ลิ้นก็ไม่ใช่เขานะกลิ่นเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทางจมูกก็ไม่ใช่เขา โผฏฐัพพะเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทางกายก็ไม่ใช่เขา เห็น ก็ไม่ใช่สัตว์บุคคลไม่ใช่เราได้ยินก็ไม่ใช่เรา รู้กลิ่นนะรู้รสรู้โผฏฐัพพะคิดนึกเป็นสภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจแต่ละอย่างแต่ละอย่างไม่ปนกัน ก็ไม่ใช่เรา นั้นไม่มีเรานะมีแต่ธรรมะนะ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้แหละเป็นที่ตั้ง เป็นที่อาศัยให้สติระลึก ปัญญาเนี่ยรู้ชัดลงไปว่าเป็นสภาพธรรมะเท่านั้นเป็นสภาพธรรมะเท่านั้น นั่นจะเรียกว่าสติปัฏฐานก็คือ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรือกายเวทนาจิตธรรมเนี่ยเป็นที่ตั้งที่อาศัย ให้สติระลึกปัญญารู้ ปัญญาศึกษาลงไป นั้นพระธรรมทั้งหมดที่พระพุทธเจ้าทรงแสดง ไม่มีอะไรที่นอกไปจาก สีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเห็นได้ยินรู้กลิ่นรู้รสรู้โผฏฐัพพะคิดนึก ธรรมะทั้งหมดที่เป็นอารมณ์ให้สติปัฏฐานระลึกก็คือสิ่งเหล่านี้ ทิ้งสภาพธรรมเหล่านี้ได้แล้วนะ จึงจะ ไขว่คว้าหรือมีนิพพานเป็นอารมณ์ได้ เพราะฉะนั้น สภาพธรรมทั้งหมด ไม่มีอะไรเลยที่ จะ เป็นสติปัฏฐานไม่ได้ นามทุกนามเป็นสติปัฏฐานได้รูปทุกรูปเป็นสติปัฏฐานได้จิตทุกจิตเจตสิกทุกเจตสิกเป็นสติปัฏฐานได้ทั้งนั้น ฉะนั้นสัมมาสติ หรือเรียกว่าสติปัฏฐานเนี่ย เมื่อมีกำลังแล้วนะ เมื่ออบรมมาเพียงพอแล้วก็ไม่เลือกอารมณ์ที่จะระลึกรู้ ก็แล้วแต่สติจะระลึกปัญญาจะรู้ลงไปในทางทวารไหนก็ได้ทั้งนั้น นะสติจะระลึกปัญญาจะรู้ทางทวารไหนก็ได้ทั้งนั้น แล้วแต่ นะแล้วแต่เหตุแล้วแต่ปัจจัย ว่าสติจะระลึกทางไหนปัญญาจะรู้ชัดนามไหนรูปไหนก็ได้ แต่ว่าระลึกทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เอง ต้องเห็นต้องรู้เข้าไปอย่างทั่วถึงทุกนามทุกรูปทุกสภาพธรรมะ จนกระทั่งเข้าไปเห็นแจ้งแทงตลอด ในสภาพธรรม นะจริงๆ สติปัญญาเนี่ย รู้ลักษณะ ของสิ่งที่มีจริง แล้วก็รู้บ่อยๆเนืองๆรู้แล้วรู้อีกเข้าใจแล้วเข้าใจอีก ในสภาพธรรมเหล่านี้ในสัจธรรมเหล่านี้ นั้นผู้ที่มีปกติเจริญสติ ท่านจะไม่ส่งเสริม ให้ผู้คนทั้งหลายเนี่ยหลงลืมสติ แต่ว่าจะส่งเสริมให้ผู้คนทั่วไปเนี่ยอบรมสติ นะอบรมเจริญสติ อยู่ตลอดเวลา นะอยู่ตลอดเวลา ระลึกทุกนามธรรมทุกรูปธรรม จนกว่าจะรู้ชัดทุกนามทุกรูปอย่างทั่วถึง แล้วก็ละคลายความเป็นสัตว์บุคคลได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ ญาติโยมที่สนใจในสติปัฏฐานวิปัสสนากรรมฐานเนี่ย จะต้อง เข้าใจ และก็เข้าใจเพิ่มขึ้นยิ่งขึ้นละเอียดขึ้น เรื่อยๆ เข้าใจมากขึ้นเพิ่มพูนยิ่งขึ้น อันนี้เป็นทางเดียวเท่านั้นที่จะทำให้ ท่านผู้ฟังทั้งหลายเนี่ยเจริญวิปัสสนาได้ หรือรู้แจ้งสภาพธรรมได้เพราะเข้าใจแล้วว่าธรรมะได้แก่สิ่งที่มีจริง สภาพธรรมได้แก่สิ่งที่มีจริง ปรมัตถธรรมได้แก่สิ่งที่มีจริง สัจธรรมก็คือสิ่งที่มีจริง ธรรมะก็คือสิ่งที่มีจริงเหล่านี้ เมื่อสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งมีจริงเป็นธรรมะแล้วญาติโยมจะไปหาธรรมะ ที่อื่นได้อย่างไร ธรรมะปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็ทางใจอยู่ตลอดเวลาเป็นนามธรรมมาหนึ่งเป็นรูปธรรมมาหนึ่ง ก็ไม่ต้องหวังอะไรได้เลยไม่ต้องหวังอะไรเลย เพียงว่าญาติโยมฟังสภาพธรรมะให้เข้าใจทุกแง่ทุกมุม ก็เพียงพอ ก็หมายความว่าไม่ต้อง หวังก็ได้ว่าจะได้อะไร จากการเจริญวิปัสสนากรรมฐานสติปัฏฐาน แต่ว่าการสร้างเหตุสร้างปัจจัยที่ถูก การอบรมสติอบรมปัญญาในทางที่ถูกเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องใหญ่ที่สุด ถ้ามีเหตุมีปัจจัยเพียงพอ เหตุปัจจัยถูก สติปัญญาก็จะเกิดขึ้นได้การสร้างเหตุสร้างปัจจัย คือการฟังการอบรมการสนทนาสภาพธรรมะ ปรมัตถธรรมเนี่ย สำคัญที่สุด ที่จะทำให้วิปัสสนาหรือสติปัฏฐานนี้เกิดขึ้นได้ และก็เกิดขึ้นได้ถูกต้องด้วย อันนี้แหละ ญาติโยมทั้งหลายเนี่ยจึงจะต้องฟังต้องต้องอบรมต่อไป จึงจะต้องใส่ใจ ในการที่จะเข้าอบรม ในการที่จะศึกษา ในสภาพธรรมที่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา เรื่อยไป เพราะว่าถ้าเข้าไปเห็นสภาพธรรมแล้วเนี่ย ก็จะพาไปหาหรือรู้ความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเอง แต่ถ้าว่าไม่ระลึกศึกษาถูก ธรรมะถูกสภาพธรรมถูกปรมัตถธรรม แล้วเนี่ย ก็ไม่มีทางที่จะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาได้เลย การอบรมเจริญสติปัฏฐาน ก็คือการเจริญอบรมสติปัญญาให้เจริญขึ้น มากขึ้นเพิ่มพูนขึ้นยิ่งขึ้นในการที่รู้ นามธรรมรู้รูปธรรม ถ้าถามว่าปัญญาความรู้ความเข้าใจนี้มาจากไหน คำตอบก็คือว่าปัญญานี้มาจากการฟัง มาจากการได้ยิน เมื่อญาติโยมไม่ไม่ฟังเนี่ย จะเอาปัญญาเนี่ยมาจากไหน เพราะในขณะนี้ญาติโยมกำลังเปิดวิทยุฟังอยู่เนี่ย ก็เรียกว่ากำลังเจริญปัญญาแต่ว่าปัญญาขั้นฟัง และขั้นเข้าใจ แต่เมื่อมีปัญญาขั้นฟังขั้นเข้าใจแล้วเนี่ย จึงจะเป็นปัจจัยให้ระลึกถูกระลึกตรงรู้ชัดรู้ถูก ลงไปตรงสภาพธรรมะได้ เกื้อกูลให้ ญาติโยมผู้ฟังเจริญ สติปัฏฐานวิปัสสนากรรมฐานได้ถูกต้องนั่นเอง ก็มาจากการฟังอย่างที่ท่านผู้ฟังทั้งหลายกำลังฟังอยู่ในขณะนี้นั่นเอง ต้องฟังบ่อยๆพิจารณาบ่อยๆ ทำความเข้าใจบ่อยๆปัญญาจึงจะเจริญก้าวหน้าได้ ปัญญาจึงจะเจริญ เพิ่มขึ้นได้ ถ้าไม่อบไม่รมไม่ทำความเข้าใจไม่สนทนาธรรม ไม่พิจารณา ปัญญาที่มีแล้วก็จะหมดไปที่ยังไม่มีก็คือว่าจะไม่มีขึ้นนั่นเอง ญาติโยมจะต้องทำความเข้าใจ นะให้มากขึ้นเพิ่มพูนขึ้นยิ่งขึ้นละเอียดขึ้น สติปัฏฐานจึงจะเกิดขึ้นได้ หรือ จึงจะ อยู่ในโลกของปรมัตถธรรม ไม่มีสัตว์ไม่มีบุคคล ไม่มีตัวตน หมายความว่าโลกของปรมัตถ์เนี่ยจะไม่มีสัตว์บุคคล จะไม่ใช่สัตว์บุคคล จะไม่เป็นตัวตนของอะไรทั้งนั้น เพราะเป็นเพียงปรมัตถธรรม เป็นเพียงสี เป็นเพียงเสียงเป็นเพียงกลิ่นเป็นเพียงรส เป็นเพียงโผฏฐัพพะเป็นเพียงเห็น เป็นเพียงได้ยินเป็นเพียงรู้กลิ่นรู้รส เป็นเพียงรู้โผฏฐัพพะคิดนึก ในแต่ละอย่างแต่ละอย่าง เข้าไปเห็นบ่อยๆเนืองๆจนกระทั่งเกิดความเบื่อหน่ายคลายความยินดีพอใจคลายความกำหนัด เพราะว่าในขณะที่ยินดีพอใจก็คือยินดีพอใจในรูปธรรมนามธรรม ยินดีในสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนี่เอง ไม่ใช่ว่าไปยินดีในสิ่งอื่น ทีถ้าเข้าไปเห็นสิ่งนี้ ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาเกิดระดับแล้วเนี่ย จะยินดีได้อย่างไรจะพอใจได้อย่างไรจะชอบใจได้อย่างไร ญาติโยมผู้ฟังทั้งหลายก็ลองพิจารณาดู ลองพิจารณาดู เหตุที่จะทำให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายหรือว่า ให้ผู้คนทั้งหลายเป็นพระอริยะเนี่ย ก็ต้องศึกษาให้ให้เข้าใจนะ พระอริยะเนี่ยจะเป็นได้ก็ต้องเดิน ตามทางของอริยมรรคมีองค์แปดคือจะเดินทางจะเดินศีลสมาธิปัญญา นี่คือทางของพระอริยะ แต่เดี๋ยวนี้ญาติโยมผู้ฟังทั้งหลายพอพูดถึงพระอริยะแล้วเนี่ย ก็มักจะตื่นเต้น ไปกับว่าผู้นั้นได้เป็นพระอริยะ พระโสดาสกทานาคาอรหันต์อย่างนั้นอย่างนี้ <coughs> ญาติโยมจะต้องศึกษาทาง เดินตามทางของพระอริยะ หรือรู้ทางปฏิบัติของพระอริยะ ไม่ใช่ไปตื่นเต้นกับเขาอย่างนั้นอย่างนี้ สนใจกับข่าวลือ แต่เพียงว่าคนนั้นเป็นพระอริยะคนนี้เป็นพระอริยะคนนั้นเป็นพระอรหันต์ ต่างๆนานา ญาติโยมผู้ฟังควรจะสนใจในแนวทางหรือทางของพระอริยะมากกว่า จะไปตื่นเต้นใน ข่าวลืออย่างนั้น ใส่ใจในทางของพระอริยะจะมีประโยชน์มากกว่า เพราะพระอริยะทั้งหลายเนี่ย จะต้องรู้แจ้งชัดนะรู้แจ้งชัด สภาพธรรมตามความเป็นจริง ถ้าไม่รู้เรื่องของสภาพธรรมะ ไม่เดินตามของ พระอริยะแล้วเนี่ยไม่มีทางที่จะเป็นพระอริยะได้เลย เมื่อไม่รู้ลักษณะของนามธรรมของรูปธรรม ตัวตนสัตว์บุคคลก็จะ พอกพูนยิ่งขึ้น มากขึ้นตัวตนมากขึ้น โลภะโทสะก็จะเจริญขึ้นไปตามด้วย โรคใจคือความโลภโกรธหลงก็เพิ่มขึ้นด้วย ดังนั้นเนี่ย พระอริยะจะต้องละความเห็นผิดว่าเป็นสัตว์เป็นบุคคล เป็นตัวตนเสียก่อน จึงจะละนะจึงจะเป็นพระอริยะได้ ต้องละเสียก่อนความเห็นผิดทั้งหลายทั้งปวง จนกระทั่งเข้าไปเห็นเป็นสภาพธรรม คือสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย เป็นเพียงสภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ไม่มีส่วนใดที่เป็นสัตว์บุคคลได้ ถ้าไม่มี ความเข้าใจถูกต้องไม่เห็นถูกต้องแล้วก็ไม่มีทางที่จะเป็นพระอริยะได้ อันนี้เป็นข้อ ที่ญาติโยมผู้ฟังทั้งหลายจะต้องเข้าใจก่อน ก่อนที่จะไปพิจารณา ไปปฏิบัติไประลึกศึกษาก่อนที่จะไปตื่นเต้นกับใครเป็นพระอริยะเนี่ย ให้รู้เหตุปัจจัยรู้ทาง อันนี้จะมีประโยชน์มากกว่า ญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญญาเกิด ปัญญาก็จะทำหน้าที่รู้ชัด นามธรรมรูปธรรมว่านามเป็นนามรูปเป็นรูป เพราะฉะนั้นจะต้องรู้ว่าปัญญาคือความรู้ความเข้าใจ ถ้าเป็นปัญญาในวิปัสสนาหรือสติปัฏฐานก็ต้องรู้แจ้งสัจธรรม รู้แจ้งธรรมะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ คือรู้แจ้งนามธรรมคือรู้แจ้งรูปธรรม ญาติโยมทั้งหลายจะต้องจัดการความไม่รู้เนี่ยให้หมดไป จัดการความไม่เข้าใจม่านบังตาเหล่านี้เนี่ยให้หมดไป จัดการเหล่านี้คือจัดการกับกิเลสอวิชชาของเราเอง จะเป็นการดีที่สุด เป็นการดับทุกข์ที่ต้นตอที่ตัวตนที่สุด เราจะไปจัดการกิเลสคนอื่นไปจัดการคนอื่นเนี่ย ยากญาติโยม และก็เช่นเดียวกันน่ะใครจะมาจัดการกับเราเนี่ย ยาก ไม่ได้ชั้นใด ญาติโยมผู้ฟังจะไปจัดการกับคนอื่นกิเลสคนอื่นนี่ก็ยากเหมือนกัน ง่ายที่สุดคือจัดการกิเลสของเราเจริญกุศลของเรา เจริญความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงไล่ความโลภโกรธหลงของเราเนี่ย นี่ง่ายที่สุดสะดวกที่สุดดีที่สุด จัดการกับตัวท่านเองเนี่ยแหละญาติโยม ดีที่สุดก็คือฟัง สภาพธรรมสัจธรรมปรมัตถธรรมเนี่ยให้ยิ่งขึ้น เห็นโทษของความไม่รู้ในสภาพธรรมเนี่ยยิ่งขึ้น เห็นทุนเห็นคุณของความรู้ความเข้าใจสภาพธรรมเนี่ยว่ามันละคลายตัวตนได้ ละคลายสัตว์บุคคลได้จริงๆ ถ้าว่าญาติโยมจัดการกับตัวเองได้นะมีความรู้มีความเข้าใจในพระธรรมยิ่งขึ้น จะจัดการกับผู้อื่นก็ด้วยการให้เขาได้ฟังธรรมะ อย่างที่ญาติโยมกำลังได้ฟังอยู่ในขณะนี้มากขึ้น ก็ จะเป็นประโยชน์จะเป็นการเกื้อกูลให้เขาได้เจริญปัญญาขั้นสูง เพื่อที่จะละโมหะโดยตรง ทานกำจัดความโลภศีลกำจัดความโกรธ ส่วนปัญญาเนี่ยกำจัดโมหะโดยตรงปัญญากำจัดอวิชชากำจัดโมหะจะกำจัดความไม่รู้กำจัดความมืดเนี่ยโดยตรง เพราะฉะนั้นจะละได้ก็จะต้องการได้ยินได้ฟัง การได้เข้าใจเพิ่มขึ้นละเอียดขึ้น ก็จะค่อยๆละคลายไปได้นะละคลายความไม่รู้ไปได้ เมื่อละคลายความไม่รู้นะ ลงได้มากเท่าไหร่ความสว่างไสวก็มีมากขึ้นเท่านั้น ก็เหมือนกับว่าลดความร้อนเท่านั้นน่ะเย็นก็เข้ามาแทนที่ ลดความโลภโกรธหลง ความสงบเย็นทางจิตใจก็เข้ามาแทนที่ เจริญกุศลคือจิตไม่โลภไม่โกรธไม่หลงเป็นไปในทานศีลสมถะวิปัสสนาเมื่อไหร่ ความไม่โลภไม่โกรธไม่หลงก็เข้ามาแทนที่โลภโกรธหลงก็อยู่ไม่ได้ ดังนั้นญาติโยม รักความสงบสุข ต้องการ ความพ้นไปจากความ เล่าร้อนทางจิตใจก็ต้องเจริญกุศล ถ้าเป็นสติปัฏฐานก็ระลึกรู้ลักษณะของนามธรรมของรูปธรรมที่กำลังปรากฏ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ในขณะนี้เดี๋ยวนี้ จนกระทั่งว่า รู้ว่าทางตาอะไรอันไหนเป็นนามเป็นรูปอะไรเป็นนามเป็นรูปทางหูอะไรเป็นนามเป็นรูปทางลิ้นอะไรเป็นนามเป็นรูปทางกายเนี่ยอะไรเป็นนามเป็นรูปทางใจอะไรเป็นนามเป็นรูปชัดเจน ก็ระลึก รู้รูปว่าเป็นรูประลึกรู้นามเป็นนาม ไม่ได้มีส่วนใดที่ จะเป็นคนจะเป็นเราเป็นเขาได้ เป็นคนนั้นคนนี้ได้ อันนี้เป็นสิ่งที่ผู้ฟัง จะต้องอบรมจะต้องเจริญ ให้เข้าใจ เรื่องจิตเจตสิกรูป ที่เรียกว่าสังขารธรรม คือสภาพธรรมที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปให้มากขึ้น มรรคคือสติระลึกปัญญารู้และรู้บ่อยๆแล้วก็มีสัมมาสังกัปโปสัมมาสมาธิก็จะตามมาจนกระทั่งว่า ไม่ล่วง ทุจริตทางกายทางวาจา ก็เป็นศีลตามมา เมื่อญาติโยมทั้งหลายตั้งมั่นในธรรมะมีธรรมะเป็นที่ระลึกศึกษาอยู่กับธรรมะมากขึ้นเนี่ย ก็ละคลายกิเลสได้อย่างแน่นอนอย่างแน่นอน ลดความทุกข์ใจเนี่ยได้อย่างแน่นอนขอให้เจริญกุศลเถอะ อันนี้แหละเป็นสิ่งเดียวที่จะติดตัวตามตนไปทุกหนทุกแห่งบางทีท่านก็เรียกว่า ทรัพย์ภายในทรัพย์ภายในก็คือ ศรัทธาศีลสุตะจาคะปัญญาหิริโอตตัปปะ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นของผู้ฟังจริงๆปัญญาที่เข้าไปรู้นามธรรมรูปธรรม ความเชื่อในเรื่อง ทางปฏิบัติรูปธรรมนามธรรมเนี่ย เพียรที่จะรู้หรือว่าฟังบ่อยๆหรือเข้าใจบ่อยๆเพิ่มขึ้น พวกนี้เป็นเป็นเป็นของผู้ฟังจริงๆที่จะได้ติดตัวตามตนไป เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะรู้เข้าใจเพิ่มขึ้นก็ขอเชิญนะ เข้าร่วมโครงการอบรมวิปัสสนารูปนามได้นะ ที่วัดลวกบางลุจะมี อบรมวิปัสสนารูปนามทุกวัน ตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสี่โมงนะ ทุกวันรวมถึงวันเสาร์อาทิตย์ด้วยถ้าอยากจะเข้าใจ ในรูปนามนี่มากขึ้นปฏิบัติได้ก็ เชิญเข้าร่วมอบรมได้นะ และเทปธรรมะวิปัสสนารูปนามนี้ต้องการก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันหนังสือคู่มือเจริญวิปัสสนาด้วย ถ้าต้องการก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่รายการธรรมะสู่ทางพ้นทุกข์พระอาจารย์สุกายคากายโย วัดรวกบางบำรุถนนจรัญสนิทวงศ์ ซอยห้าสิบเจ็ดนะเขตบางพลัดกรุงเทพ หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งหมายเลขโทรศัพท์ สี่ สาม สาม หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม สาม หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง วันนี้เวลาได้หมดลงแล้วขอความสุขกายสบายใจความเจริญงอกงามในธรรมะจงมีแก่ญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายจงทั่วหน้ากันจงทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร